ค่ะพาไปดูความสำเร็จของโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันนะคะของโรงเรียนโกตาบารูอำเภอรามันจังหวัดยะลากันบ้างค่ะซึ่งเขามีการปรับปรุงนะคะเป็นการปรับเอาผลผลิตค่ะจากแปลงเกษตรเนี่ยมาปรับใช้ในอาหารกลางวันซึ่งต้องบอกว่าตอบโจทย์ในเรื่องของความเหมาะสมแล้วก็ถูกหลักโภชนาการด้วยค่ะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรรับชมจากรายงานกันค่ะ
แบบด้านการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับของโรงเรียนบ้านโกตาบารู ก็เป็นโครงการสืบเนื่องมาจากโครงการพระราชดำริที่ส่งเสริมให้นักเรียนนะครับและโรงเรียนได้มีการผลิตอาหารกลางวันให้กับนักเรียนนะครับซึ่ง กิจกรรมเหล่านี้เนี่ยก็เป็น กิจกรรมที่ส่งเสริม การเลี้ยงการเพาะปลูกนะครับเรื่องของการเลี้ยงไก่ไข่เป็นอาหารกลางวันนะครับการปลูกพืชนะครับพืชผักต่างๆที่ส่งเสริมสู่อาหารกลางวันของนักเรียนนะครับการเลี้ยงปลา ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นการเสริมสร้างประสบการณ์นะครับให้กับนักเรียนได้เรียนรู้และก็ได้ลงมือปฏิบัติ ที่มากกว่านั้นก็คือเรื่องของการส่งเสริมให้กับนักเรียนมีอาหารกลางวันที่สดใหม่กิจกรรมด้านการเกษตรนะครับบางทีเราอาจจะตั้งเงื่อนไขว่าเราไม่มีพื้นที่ในการดำเนินกิจกรรมหรือบางที่บอกว่าไม่มีงบประมาณในการทำวันนี้เรามีแหล่งเรียนรู้ให้กับทุกคนได้เรียนรู้มีสื่อต่างๆให้เห็นแม้กระทั่งในข้อข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะครับหรือปราชญ์ชุมชนปราชญ์ชาวบ้านหรือตัวบุคลากรเองนะครับ เราไม่มีที่เราก็สามารถที่จะปลูกในภาชนะได้เราไม่มีอาหารเราไม่มีต้นทุนเรื่องค่าอาหารเราก็ปลูกแหนแดงหรืออาหารที่เราผลิตเองได้เพราะนั้นโรงเรียนไหนที่ยังไม่ได้ดำเนินการหรือมาสร้างเงื่อนไขว่าไม่มีงบประมาณไม่มีการสนับสนุนลองเริ่มจากจุดเล็กๆครับ
โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันของโรงเรียนโกตาบารู อำเภอรามัน จังหวัดยะลา เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของการนำผลผลิตจากแปลงเกษตร มาปรับใช้ให้เป็นการส่งเสริมให้เด็กได้รับประทานอาหาร และถูกหลักโภชนาการที่เหมาะสม เสริมสร้างการเจริญเติบโตและการพัฒนาสติปัญญาได้อย่างเต็มศักยภาพ
นักเรียนนะครับที่ เรียนจบจากที่นี่ไปนะครับก็สามารถไปศึกษาต่อในระดับปวช ในวิทยาลัยเกษตรต่างๆนะครับทีนี้กิจกรรมที่ได้ทำมานั้นก็ได้ส่งเสริมการเรียนรู้นะครับเป็นส่งเสริมด้านประสบการณ์ด้านอาชีพการเกษตรนะครับเรื่องของทักษะการลงมือปฏิบัติ
เหมือนกับว่าไข่ไก่เนี่ยเดี๋ยวนี้มันขึ้นราคาค่ะ แล้วก็ฟองหนึ่งก็หลายบาทแล้ว ยี่สิบ บาทก็ได้แค่ สามสี่ ฟองค่ะ แล้วการที่เรามาเลี้ยงไก่เองมาให้ไก่ฟักไข่เราก็เก็บผลผลิตนั้นมามันก็ได้เยอะค่ะ และสามารถให้ให้เอาไปขายไปขายได้ด้วย แล้วก็ เราสามารถเอามารับประทานปรุงอาหารได้ค่ะ
พื้นที่ภายในโรงเรียนของโกตาบารูแห่งนี้มีเพียงหนึ่งไร่เศษ ถูกดัดแปลงให้กลายเป็นศูนย์การเรียนรู้และฝึกปฏิบัติจริง ตามแนวทางของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เรียนรู้และฝึกฝนการเพาะเลี้ยงแหน่แดง การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ภายใต้คำแนะนำของครูที่ปรึกษา
มีครูมีคณะทำงานในการที่จะขับเคลื่อนโครงการ แล้วก็คอยชี้แนะชี้นำหาวิทยาการต่างๆ มาให้กับนักเรียนนะครับ และที่สำคัญก็คือกลุ่มนักเรียนเองนะครับ มีนักเรียนที่เป็นผู้ปฏิบัติโดยตรงคือกลุ่มยุวเกษตรกรนะครับ และอีกกลุ่มหนึ่งคือนักเรียนที่มาเรียนรู้ในกลุ่มในสาระวิชาของการงานอาชีพนะครับ แล้วก็นักเรียนกลุ่มนี้ก็ได้เริ่มได้ลงมือปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องนะครับ และสุดท้ายก็เกิดความยั่งยืนครับ นักเรียนชื่นชอบในวิชา นักเรียนมีรายได้ในระหว่างทำงาน และนักเรียนเอาไปต่อยอดที่บ้าน และสุดท้ายคือการใช้ในชีวิตประจำวันและการศึกษาต่อครับ
แม้ว่าในหลายพื้นที่ค่ะยังคงพบการทุจริตในโครงการอาหารกลางวันสำหรับนักเรียน แต่ที่นี่แล้วค่ะ โรงเรียนโกตาบารูยังคงดำเนินงานภายใต้แนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการขับเคลื่อนโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ตามแนวทางพระราชดำริ เพื่อให้ทุกคนนั้นได้อยู่ดีกินดี
การทำกิจกรรมการเกษตรนั้น เราสามารถสร้างรายได้แม้กระทั่งในระหว่างเรียน หรือถ้าออกไปข้างนอกแล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้เป็นรายได้หลักให้กับตัวเองได้นะครับ และสุดท้ายคือเรื่องของการสร้างวินัย วินัยในตัวเองคือเรื่องความรับผิดชอบ ความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และมีการแบ่งปันช่วยเหลือกัน ก็เกิดเป็นคุณธรรมครับผม
โครงการเกษตรอาหารกลางวันทำให้หนูยิ้มและอิ่มท้องค่ะ เยี่ยม
อุสมานปุรพาลแป๊ะถ่ายภาพ พิกุลทิพย์ยุรพันธ์ ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดยะลา